สารชีวโมเลกุลนะคะ เป็นสารที่มีอย่างมากมายนะคะ รอบๆตัวเรานะคะ เช่นคาร์โบไฮเดรต เอนไซม์ แล้วก็ลิพิดนะคะ ลิพิดก็ เป็นส่วนหนึ่งของสารชีวโมเลกุลนะคะ ที่อยู่ในรูปของไขมันแล้วก็น้ำมันนะคะ ลิพิดก็เป็นสารประเภทเอเทอร์นะคะ ของแอลกอฮอล์แล้วก็กรดไขมันนะคะ ลิพิดนะคะก็มันจะมีส่วนสำคัญในสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดเลยนะคะ เช่นลิพิดในผิวของใบไม้นะคะ ที่เราเรียกกันว่าแว็กนะคะ แว็กก็จะช่วยในการ ทำให้ใบไม้ไม่เหี่ยวแห้งง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยเก็บรักษานะคะ ความชื้นภายในใบไม้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือชั้นไขมันในคนนะคะ ที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ
ค่ะ เรามาดูสมบัติทางกายภาพของลิพิดกันนะคะ ลิพิดค่ะจะมีสถานะทั้งของแข็งนะคะ ซึ่งเราเอามาการีนค่ะมายกเป็นตัวอย่าง แล้วก็ของเหลว ซึ่งเป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็ลิพิดเนี่ยจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ ซึ่งจะทำให้ลิพิดลอยอยู่บนเหนือน้ำค่ะ
คุณสมบัติทางกายภาพของลิพิด ลิพิดจะไม่ละลายในน้ำ แต่จะละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ เช่น อีเทอร์ คลอโรฟอร์ม เบนซีน อะซิโตน เอทานอล และคาร์บอนเตตระคลอไรด์ เป็นต้น ดังนั้น ในการสกัดแยกลิพิดออกจากเซลล์ หรือเซลล์เนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิต สามารถทำได้โดยใช้ตัวทำละลายอินทรีย์เหล่านี้ ลิพิดจะพบมากในเนื้อเยื่อของพืชและสัตว์ และจะทำหน้าที่แตกต่างกันไปตามชนิดและโครงสร้างทางเคมี หน้าที่ของลิพิดคือ หนึ่ง เป็นส่วนประกอบของโครงสร้างภายในเซลล์เนื้อเยื่อ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเมมเบรนต่างๆ สอง ช่วยลำเลียงสารโมเลกุลไม่มีขั้วผ่านเข้าออกภายในเซลล์ สาม เป็นแหล่งสะสมพลังงานของร่างกาย สี่ เป็นสารตั้งต้นของวิตามินและฮอร์โมนหลายชนิด
ครับ เราไปดูสมบัติทางเคมีของลิพิดกันครับ คุณสมบัติทางเคมีของลิพิดนะครับ มีดังนี้ครับผม หนึ่ง ปฏิกิริยา saponification หรือการเกิดสบู่ สบู่ที่เราใช้กันทุกๆวันนี้นะครับผมก็มีผลมาจากกระบวนการนี้นั่นเอง สอง กระบวนการฮาโลจิเนชันนั่นก็คือการนำสารลิพิดนะครับไปทำปฏิกิริยากับสารกลุ่มฮาโลเจน อย่างเช่นไอโอดีนครับ สาม ปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนจากน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ให้กลายเป็นมาการีนที่เราใช้ทาขนมปังกันทุกวันนี้นั่นเองครับผม และกระบวนการสุดท้ายนะครับผม เรียกปฏิกิริยาการเหม็นหืนของน้ำมัน ซึ่งเกิดจากการออกซิเดชันระหว่างน้ำกับหรืออากาศนะครับผม กับลิพิดนั่นเอง อย่างเช่น ถ้าน้ำมันเราตั้งทิ้งไว้นานๆ อย่างเช่นน้ำมันหมู น้ำมันพืชนะครับ ก็จะพบว่ามีกลิ่นเหม็นหืนขึ้นนะครับผม
ก็คือสารชีวโมเลกุลที่ชื่อว่าลิพิดค่ะ โดยที่มีอยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้ววันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย